ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรินครับ อันนี้ให้ดูแผลกรีดยาวที่3 สัปดาห์
3 สัปดาห์หมอคะการตัดหน้าอกอะจ้ะไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กหรือแผลกรีดยาวนะคะ อันนี้มันสามารถป้องกันมะเร็งเต้านมของคนไข้แต่ละคนได้จริงหรือไม่
โอ้ได้
เกือบ 95% เกินแน่นอนใช่ไหมคะ
หนังสือเขียน 95% ขึ้นไป
ถ้าแผลกรีดยาวนี่คือแบบโอกาสที่ตัดหมดแบบไม่เหลือเลยในเรื่องของโอกาสการเป็นมะเร็งเต้านมก็อาจจะสูงกว่าแผลเล็กไหมคะ เกี่ยวไหมคะหมอ
สูงกว่าแน่นอน
สูงกว่าเนาะแต่ไม่ใช่ว่าแผลเล็กจะตัดเต้านมไม่หมดใช่ไหมคะอันหมอต้องแยกให้คนไข้เข้าใจ
สูงกว่านิดนึง มั นต้องเหลือเนื้อไว้นิดนึงใต้ฐานปานนม
ค่ะ
กับตัวหัวนมที่มีเนื้อเต้านมเยอะกว่าตรงนั้น
เพราะมันอยู่จุดเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อาจจะนิดนึงเนาะ
โอ้แต่เหลือไว้บางๆครับ
แต่รับรองเต้านมที่เหลือนี่ไม่มีแน่นอน
คือปกติถ้าเป็นแผลปานนมอย่างที่เราเห็นอะปกติผมจะเหลือไว้แค่บางๆมันก็จะเรียบไปเลยแต่ถ้าเหลือเยอะมันก็จะเป็น
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ตุยๆออกมา
ปาน นมตุยขึ้นมาอย่างนั้นอันนั้นคือเหลือเต้านมไว้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ แต่หมอต้องอธิบายว่าถ้าแผลเล็กผ่านปานมที่หมอบอกว่าเหลือไอ้ตรงนั้นไว้นิดนึงไม่ได้หมายถึงว่าเต้านมเหลือใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นเนื้อเต้านมเป็นเนื้อเต้านมเป็นเนื้อ
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าเต้านมไม่ได้มาตุยออกมาเหลือ่ในอนาคต
อ๋อไม คือเหลือบางๆมากๆเลยเพื่อแค่เอาเลือดไปเลี้ยงในตัวฐานปานนมซึ่งมันต้องเหลือไว้นิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ไม่งั้นหัวนมปานนมจะตาย
ใช่แต่ถ้าใครเหลือเยอะก็จะเห็นเลยมันขึ้นมา
ตุยเลยเนาะ
ตุยออกมานะ
หรือถ้าเกิดคนไข้ไม่มั่นใจ ไปตรวจอะไรนะเขาเรียกแมมโมแกรมเหรอคะ CT สแกนใช่ไหมคะหมอ
CT ไม่เห็นต้อง MRI ก็เห็น
MRI เท่านั้น
ส่วนใหญ่ บางคนเหลือตรงนี้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเขากลัวมันขาดเลือด
อ๋อ
อย่างที่เราตัดคิดเลยเนี่ยต้อง balance ให้ดีไม่งั้น
จ้ะ ขาดเลือดหัวนมตาย
ใช่เลือดจะเลี้ยงไม่พอเพราะฉะนั้นการที่จะตัดบางๆเนี่ยจุดที่อันตรายต้องชำนาญจริง
ค่ะ ต้องชำนาญต้องใช้ประสบการณ์นะคะ
ใช่ ใช่ตัดให้เลือดส่วนใหญ่จะเห็นว่ามันอาจจะมีป่องนิดนึง
แต่สำหรับ โอเคนิดเดียวตรงฐานปานนมนะคะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ที่เห็นนะฟันนมคือที่เขาตัดกัน
จ้ะ แต่ว่าสำหรับแผลกรีดยาวอันนี้หมอจัดทรงเป๊ะเรียบหายหมดเนียนกริบ
ใช่ใช่เพราะนั้นโอกาส
ไขมัน
การเป็นมะเร็งการเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย 95% นี่ผมว่าแทบ
ไม่เป็นแน่นอนเนาะ
จะถูกตัดไปแล้ว
จ้ะ
ท่านหมดโอกาสนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะมาดู3อาทิตย์กันของแผลกรีดยาวไร้ถุงเดรนนะคะ ค่ะ
อันนี้ก็แผลแนวเข้าแนวกล้ามหมด
อ๋ออันนี้แผลดีมากเลยนะคะหมอ
นะอันนี้กล้ามของเขาใช่หัวนมปานนมย้ายไป
หัวนมปานนมลดขนาดพร้อมกับย้ายตำแหน่งทั้งหมดให้เป็นตามทรงกล้ามของเหมือนคุณผู้ชายเลยนะคะก็อันนี้ของน้องก็ไร้ถุงระบายเลือดหมดเลยเนาะหมอ
ใช่ใช่ อย่างเงี้ยปานนมของแผลกรีดยาวที่เราย้ายเนี่ย
จ้ะ
มันจะไม่มีเนื้อเต้านมเหลือเลย
ค่ะก็คือเรียบกริบแบบนี้เลย
ใช่แต่ถ้าเป็นปานนมของแผล รอบวงกลมอาจจะมีเนื้ออยู่ใต้เนี่ยนิดนึง
และอันนี้ถ้าเกิดคนไข้ดูแลตัวเองดีๆระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆโอกาสที่แผลจะเป็นเส้นด้ายใช่ไหมคะที่หมอเรียก
เดี๋ยวต้องมาดูกัน
เป็นสีขาวก็มี
ใช่ใช่
สูงเนาะอันนี้แค่3อาทิตย์เองเพิ่งตัดไหมไปได้
อันนี้ step แรกผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว
นิดเดียวเอง นะคะเพิ่งตัดไหมใหม่ๆเลยนะคะเดี๋ยวมาติดตาม
ใช่
หน้าอกของน้องกันไปเรื่อยๆนะคะหมอฝากน้องๆหน่อยค่ะสนใจปรึกษาที่ไหนดีคะ
ชั้นตีปิยเวชนะครับ
ชั้น 4ปิเวชจันทร์ถึงเสาร์เนาะขอบคุณค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์ ครับ